ดีครับผม มื้อนี้ได้เมนู สุดง่ายดายมาฝากครับผม ยำปลากระป๋อง นี่ครับได้ปลากระป๋องมาสองกระป๋องเฮาสิมายำแบบแซ่บๆให้เบิ่งครับ เทคนิคการยำปลากระป๋องที่หลายคนอาจสิยังเฮ็ดบ่เป็นนะครับ อาจสิเฮ็ดเป็นแล้ว นี่ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับ เอาไว้ให้พี่น้องได้เฮ็ดตามกันนะครับ นี่จะมาซอยใส่ตะไคร้ซอย หอมแดงซอยครับผม มีบ่หลายอย่างครับ ก็สิมีพริก พริก ผมจะใส่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็มีกระเทียมซอย นี่ครับพริก เว้าถึงพริก พริกกะเหรี่ยงจะเป็นพริกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีความหอม กินแล้วบ่ขิวบ่หยังครับ หอมใส่อิหยังก็แซ่บ บักนาว ต้นหอมผักชี ซอยตามใจชอบเลยครับ เตรียมเครื่องเฮาก่อน นี่ครับปลากระป๋องเฮาสิมาแยกน้ำออกกับเนื้อมันก่อนนะครับ สูตร นี่แยกเนื้อมันไว้ต่างหาก น้ำเฮาสิมาปรุงรส ปรุงด้วยบักนาว มักเปรี้ยวใส่หลายๆครับ น้ำปลา ชูรสแค่นี้ครับ ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปครับ โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน นี่ครับสีสัน อุ้ย นี่ครับเราเอามาราดที่เนื้อปลาเราเตรียมไว้ แค่นี้ครับ แล้วก็โรยต้นหอมผักชี สวยงาม เมนูแบบประหยัดประหยัด